คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTS Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTS Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS Market Beat นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคมนะครับ ก็เราพบกันในวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ แล้วก็วันนี้มีอีเวนต์สำคัญนะครับ หลังจากที่วันอังคารที่ผ่านมานะครับ คุณเจอโรม พาวเวลมีไปให้ speech ที่ธนาคารกลางที่สวีเดนนะครับ ก็คุณเจอโรม พาวเวลยังส่งสัญญาณนะครับ ค่อนข้างที่จะแทงกั๊กนะครับ แล้วก็ไม่ส่งสัญญาณในเรื่องของการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่พูดเรื่องอัตราเงินเฟ้อ ยังไม่พูดเรื่องสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวมเท่าไหร่นะครับ โดยภาพรวมยังพูดถึงเรื่อง เสถียรภาพของการเงินของโลกนะครับ แล้วก็ มีมุมมองว่าการเมืองไม่ควรเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของการทำหน้าที่ของธนาคารกลาง นะครับ ก็สังเกตว่าตัวสินทรัพย์ต่างๆ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ จนถึงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ก็ค่อนข้างจะแกว่งตัวแคบๆนะครับ ดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไปแล้วก็ดีกลับขึ้นมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ทรงๆตัวนะครับ ในส่วนของราคาทองคำก็แกว่งๆในกรอบประมาณ 1,870 ถึง 1,885 เหรียญนะครับ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยให้ความสนใจกับตัวของเศรษฐกิจ ของโลกค่อนข้างจะมากนะครับ ว่าจะมีมองไปทิศทางไหน ล่าสุดตัวของ World Bank นะครับก็ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าปีนี้นะครับปี 2023 มีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือ recession นะครับก็จริงๆแล้วเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็พูดกันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ quarter 4ของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ World Bank ก็ออกมา action ช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ โดยภาพรวมเนี่ยผมก็อย่างที่บอกครับ ผมมองว่าตัวของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยปีนี้น่าจะเกิดนั่นแหละ แต่ว่าเกิดผมเชื่อว่าเป็น soft landing นะครับ ไม่ได้หนัก เพราะว่าทุกคนรับรู้ครับ ทุกคนรับรู้ตอนนี้นะครับ แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยนะครับโอกาสที่จะขึ้นสูงไปมากๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะยากแล้วแหละนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเศรษฐกิจรวมทั้งภาวะการเงินโลกเนี่ยจะราบเรียบหรือราบรื่นหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยผมยังมองว่าในช่วงแรกๆหรือเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะพอราบรื่นได้บ้างนะครับแต่หลังจากมกราคมกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยน่าสนใจ นะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะปรับลดลงเร็วๆก็คงไม่ได้ส่วนอัตราเงินเฟ้อที่วันนี้นะครับจะมี CPI ออกนะครับตอนนี้คาดการณ์กันแล้วนะครับว่า CPI จะออกมาค่อนข้างจะดีมากๆนะครับปรับตัวลดลงเงินเฟ้อลงเศรษฐกิจกำลังจะกลับมาสู่ภาวะปกติ ซึ่งวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่า US CPI เนี่ยอย่าคาดหวังกับมันมากเกินไปนะครับเพราะว่า ผมมองว่า ตอนนี้ตลาดมีความรู้สึกว่าจะมองโลกในแง่ดีมากเกินไป นะครับพอมองโลกในแง่ดีมากเกินไปสินทรัพย์ขึ้นมาแรงๆต้องระวังการถูก take action ในการขายลงมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจ นะครับก็มาดูที่ World Gold Council ไม่ใช่ World Gold Council ครับ World Bank นะครับ World Bank นะครับก็มีการคัดEconomic Output Forecast ของปี 2023 นะครับก็ ในส่วนของโลกเนี่ยนะครับปี 2022 มองไว้ 2.9 นะครับ 2023 มองเหลือ 1.7 ก็ถือว่าคัดลงมาเกือบๆ 1% นะครับสหรัฐนี่จะสังเกตนะลงมาเยอะนะ จะสังเกตว่า World Bank เนี่ยมองสหรัฐ 1.9 เหลือ 0.5 แล้วปีหน้าค่อยกลับมาโตนะครับแสดงเห็นอย่างหนึ่งว่าตัวของ World Bank อาจจะมีข้อมูลนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเริ่มชะลอตัวตั้งแต่ไตรมาส 1 หรือไตรมาส 2 ลงมานะครับยูโรโซน อันนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าไม่โตเลยจาก 3.3 เหลือ 0 นะครับเงินเฟ้อยังเกาะกินอยู่ดอกเบี้ยยังคงขึ้นอยู่นะครับ ญี่ปุ่นจาก 1.2 เหลือ 1 นะครับ ส่วนที่เซอร์ไพรส์นะครับก็คือจีนนะฮะจีนหรือ China นะครับปีที่แล้ว 2.7 คาดการณ์ว่าปีนี้จะขึ้นมา 4.3 จะสังเกตว่า movement มันเข้ามาอยู่ฝั่งเอเชียหรือว่า emerging market นะครับรัสเซียนะครับลบ 3.5 ปีแล้วเจอเรื่องสงครามปีนี้ก็ยังติดลบอยู่ 3.3 นะครับแล้วก็ประเทศอย่าง emerging market ที่อยู่ใน BRIC นะครับก็คืออย่างบราซิลจาก 3 เหลือ 0.8 นะครับก็สังเกตว่า movement เนี่ยมันมาทางฝั่งเอเชียนะครับก็คือตัวของจีนส่วนไทยเนี่ยก็มองมุมมองว่าน่าจะเติบโตช้าลงนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวของภาพของ World Bank ที่ predict ตัวของ global growth นะครับปีนี้มอง 1.7 นะครับมอง 1.7 เนี่ย ประเทศไหนน่าจะรับอิทธิพลสูงสุดนะครับก็ดูนะครับสีเหลืองเนี่ยคือโตประมาณ 5% นะครับแล้วก็สีเทาๆเนี่ยคือศูนย์เลย นะครับก็คือโตช้าลงนะครับจะสังเกตว่ารัสเซียข้างบนแย่อเมริกาแย่นะครับอเมริกาใต้บราซิลยังแย่อยู่ยุโรปแย่ทั้งทวีปเลย นะครับจีนนี่เขามองว่าจีนนะฮะไทยนี่ยังดีอยู่นะฮะไทยประมาณ 3-4 คืออาเซียนนะฮะ ยังดีจีนยังดี นะครับนี่ทูที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือตะวันออกกลางครับดูไบกลุ่มดูไบเขาบอกปีนี้จะน่าสนใจครับเพราะว่าราคาน้ำมันน่าจะอยู่คงตัวในระดับสูง นะครับแล้วก็แอฟริกาใต้แต่แอฟริกาใต้ต้องยอมรับนะว่าเขามาจากต่ำนะครับก็มุมมองก็จะสังเกตว่า movement มาอยู่นี่ฮะก้อนนี้เอเชียยกเว้นญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นดูแย่ นะครับดูเป็นดูแย่ฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็ตัวของ World Bank ก็มองว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะชะลอตัวนะครับคือจริงก็สอดคล้องกับ ทุกสำนักที่มองนะครับว่าปีนี้จะไม่ดีก็อย่างที่ผมบอกฮะตอนนี้ทุกคนรับรู้แล้วนะครับว่าโอกาสที่จะชะลอตัวมีสูง นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับคืนนี้นะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข CPI นะครับตัวเลข CPI นะครับ ก็ประกาศวันนี้นะครับประกาศวันนี้ นะครับก็ตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงประมาณทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับเป็นการประกาศตัวเลข CPI ของทางฝั่งสหรัฐนะครับก็คาดการณ์นะครับถ้าดูกระแสคาดการณ์ตอนนี้ ครั้งแล้ว 7.1 ตอนนี้สังเกตลงมาเหลือ 6.5 นะครับคาดการณ์ตอนนี้นะครับเป็น year on year นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนตัวเลข CPI สไลด์ลงมาตลอดนะครับ 9.1 8 8.3 8.2 7 7.1 นะครับตอนนี้จะลงมา เยอะนะครับลงมา 0.6 นะครับ 0.6 ถ้าเป็น year on year ก็ถือว่าเป็นการลงมากที่สุดนะครับก็ตลาดค่อนข้างจะ price in ในเรื่องของเงินเฟ้อค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น 269 จุดเลยนะครับก็คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัวของตลาดคาดการณ์ว่าพอตัวเลขเงินเฟ้อมาลดลง ตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยน่าจะปรับเพียงแค่ 0.25 ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ มีความค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วนะครับว่าขึ้นดอกเบี้ยประมาณ 0.25 ที่จะมีการประชุมวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้สำหรับเฟด นะครับก็ ถ้าเราดูอ่านบริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะว่าลดลงค่อนข้างจะเยอะแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมันเป็น year on year นะครับฉะนั้นการปรับตัวลดลงแล้วก็ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงผมถือว่า มันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรคาดการณ์มากนะครับแต่ก็ผมมองว่าเหมือนกับตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับแต่นี่ก็ให้ดูภาพนะครับว่า ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแน่ นะครับแล้วก็ในส่วนของ Core CPI ที่ไม่รวมอาหารและพลังงานเนี่ยจากระดับประมาณ6นะครับเนี่ย6นะครับเหลือประมาณ 5.7 นะครับลงมา 0.3 ก็ปรับตัวลดลงนะครับไม่รวมอาหารและพลังงานเนี่ย พวกค่าเช่าต่างๆเริ่มปรับตัวลดลงแล้ว นะครับก็จริงๆแล้วถ้าในมุมมองของการวิเคราะห์ภาพของ fundamental เนี่ย ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อปรับตัวลดลงก็จะกระทบชิ่งไปที่การปรับตัวของอัตราดอกเบี้ยน่าจะลดลง นะครับแต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะบางคนคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะลงแล้วที่จริงไม่ใช่นะอัตราดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นช้าลงนั่นเอง นะครับขึ้นช้าลงซึ่งก็ ตลาดเนี่ยเหมือนกับมีมุมมองว่า เดี๋ยวสักพักเฟดจะลงดอกเบี้ยซึ่งผมมองว่ายากนะครับเฟดจะต้องค้างอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่ามุมมองเนี่ย ตลาดช่วงนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่พอเจอข่าวดีเนี่ยก็จะใส่ข่าวดีเต็มกำลังเลยนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์พุ่งขึ้นมาแรงทองคำก็ยังยืนอยู่นะราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นด้วย นะครับก็ถือว่า ตลาดเนี่ยค่อนข้างจะ เอฟเฟกในทิศทางที่เชิงบวกมากๆอยู่นะครับอย่างนั้นอย่างเงี้ยผมเลยมองว่ามันต้องน่าระวังนะครับ ถ้าดูในเมื่อวานนี้นักวิเคราะห์ในตัวของบลูมเบิร์กเนี่ยเริ่มปรับนะครับพอเห็นตัวเลขออกมาเนี่ยเริ่มปรับ ตัวของ median นะครับหรือค่ากลางของคืนนี้ที่จะออกมานะครับตอนแรกเนี่ยปรับคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ0ถึงบวก1นะครับก็คือ month on month สำหรับตัว CPI ปรากฏว่าค่ากลางเนี่ยมันหมุนกลับมาอยู่ที่ median กลายเป็นลบ 0.1 แล้วก็คือมองว่าเงินเฟ้อที่เป็น month on month เนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลง นะครับเริ่มปรับตัวลดลงซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดี นะครับว่าเงินเฟ้อจริงๆมันเริ่มลดลงนะครับแต่ผมจะให้ดูภาพหนึ่งนะครับ คือภาพนี้ฮะก็คือเมื่อวานนี้นะครับมันมีแรงซื้อเข้ามาอันนี้แรงซื้อเกิดขึ้นในตัวของ US Bond Yield 10 ปีนะครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับก็ซื้อเข้ามาประมาณ 8:30 นนะครับ 8:30 นก็มี แรงเข้ามานะครับแล้วก็ตัว US Bond Yield เนี่ย ก็ปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะชะลอลงนะครับผมมองว่า Market เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับว่า เงินเฟ้อปรับตัวลดลงแน่แล้วก็มีการ price action ไปก่อนนะครับก็คือซื้อนะครับถ้าเราดูในส่วนของตลาดนะครับนี่ผมจะให้ดู นะครับก็คือเส้นสีชมพูเนี่ยมันคือกราฟของราคาทองคำนะครับก็คือตั้งแต่ถ้าเราดูตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยจุดตรงนี้ นะครับนี่ตรงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 5 6 7 8 9 จนถึงวันที่ 12 เนี่ยเราสังเกตว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วล่าสุดนี้ก็ยังขึ้นอยู่ นะครับส่วนเส้นสีดำนี่คือตัวของS&P 500 นะครับก็สังเกตว่าก็ปรับตัวสูงขึ้น นะนี่ปรับตัวสูงขึ้น ส่วนเส้นสี ฟ้าคือตัว Bitcoin ฮะเมื่อวานนี้ก็บวกกลับขึ้นมานะฮะตัว Bitcoin Future ขึ้นมาถึงระดับตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 18,190 นะครับก็สังเกตว่าทุกสินทรัพย์มันขึ้นมารอหมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเหมือนกับตลาดเนี่ย price in ไปแล้วนะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่จะปรับตัวลดลงและดอกเบี้ยจะขึ้นเพียงแค่ 0.25 ดังนั้นเนี่ยถ้าคืนนี้เนี่ยออกมาตามที่คาดการไว้เนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะไม่ตอบสนองเชิงบวกเท่าไหร่นะต้องระมัดระวังแรงเทขายทางกำไรนะครับอันนี้ผมเตือนเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ทุกสินทรัพย์ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ นะครับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะถ้าเรา ดูในมุมมองของการขึ้นอย่างเงี้ยมันเหมือนตลาดเนี่ย price in ไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคืนนี้สมมตินะครับออกมาผิดจากที่คาดการไว้เนี่ยผมคิดว่าตลาดจะ ค่อนข้างจะผิดหวัง นะครับดังนั้นถ้าเงินเฟ้อมันออกมาสมมติไม่ออกมาตามที่คาดการเอาไว้นี่นะครับ เนี่ยฮะที่เราคาดการไว้นะครับว่าจะออกมา 6.5 สมมติออกมา 6.7 ตลาดจะลงแรงนะครับยังไงเรามาระวังไว้นิดนึงแต่ถ้าออกมา 6.5 ผมคิดว่าตลาดจะบวกไม่เยอะครับราคาทองคำอาจจะขึ้นไปได้แค่กรอบประมาณสัก 1,885 จนถึงใกล้ๆ 1,895 ถึง 1,900 ผมว่าคิดว่าบวก 5 ถึง 10 เหรียญเนี่ยถือว่าเยอะนะครับไม่น่าจะขึ้นไปทะลุ 1,900 ได้ยังไงเรามาระวังนิดนึงผมคิดว่าตลาด price in ไปเยอะมากนะครับ ตลาด price in ไปเยอะมาก ทีนี้ ก็ตัวของ Bloomberg เนี่ยเขาคาดการณ์ CPI คืนนี้ครับเมื่อเทียบกับตัว S&P 500 เป็นตัวของ ข้อมูลที่น่าสนใจนะเขามองว่าถ้าคืนนี้ออกมา 6.6.4 นะหรือต่ำกว่า 6.4 เขามองว่ามีความเป็นไปได้ 20% ฮะคือต่ำกว่า 6.4 นะครับเขามองว่าตลาด S&P 500 จะบวกประมาณ 3-3.5% นะครับอันนี้ต้องอ้างนะครับอ้างข้อมูลจากตัวของ JP Morgan ของทาง Bloomberg นะ อันที่2นะเขาบอกว่าถ้าออกมา 6.4 ผู้แน่เมื่อกี้คาดการณ์ 6.5 6.4 6.4 ถึง 6.6 65% คาดการณ์ตลาดจะบวกประมาณ 1.5 ถึง 2% แต่ถ้าออกมา 6.6 ก็คือมากกว่าที่คาดการณ์ไว้ตลาดมีความเป็นไปได้ 15% นะตลาดลง 2-3% จะสังเกตนะ ถ้าออกมาออกคาดแค่นิดเดียวนะตลาดตัวของ JP Morgan ให้ลบถึง 3% เลยนะ 2.5 3% เลยฉะนั้นเรามัดระวังนะครับถ้าคืนนี้มันไม่ได้ออกมาตามที่คาดการไว้มีโอกาสลงแรง นะครับดังนั้นนักลงทุนทองคำนักลงทุนในตัวของ ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยระมัดระวังนิดนึง นะครับผมมองว่าตลาดเนี่ยมัน price in ไปเยอะมากแล้วนะครับฉะนั้นการไล่ซื้อสินทรัพย์ตอนนี้ผมถือว่าเสี่ยงพอสมควร นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู สิ่งหนึ่งที่ผมวันนี้เอามาให้ดูนะครับก็คือเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาคาดการณ์กันมากเลยว่าปีนี้เงินเฟ้อจะลงนะครับแต่ว่าปีนี้คนลืมไปอย่างหนึ่งก็คือจีนเริ่มเปิดประเทศนะครับพอจีนเริ่มเปิดประเทศเนี่ย สินค้าโภคภัณฑ์ จริงๆในช่วง1อาทิตย์ที่ผ่านมามันไม่ลงนะมันเริ่มไต่ตัวขึ้นมาเรื่อยๆผมเอาให้ดู3ตัวสินค้าครับตัวแรกก็คือสีฟ้าคือ copper เนี่ย copper นะครับ copper ตอนนี้ทำ new high นะจะสังเกตว่า new high ในรอบเกือบ 6-7 เดือนเลย นะครับ copper ตอนนี้นะครับจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเส้นสีฟ้า นะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยคือราคาน้ำมันดิบนะราคาน้ำมันดิบเนี่ยปีนี้ก็ไม่ลง นะครับต้นปีมาเนี่ยกดลงมาใกล้ๆประมาณ73เหรียญต่อบาร์เรลแล้วตอนนี้เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาอีกแล้ว นะครับแต่จุดสำคัญที่สุดก็คือตัวของ commodity index นะครับ ก็คือตัวของสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดปรากฏว่ามันเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับยังไงเรามาระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนสนใจนะทุกคนสนใจหมดว่า CPI จะออกมาลดลงแต่จริงๆแล้ว ถ้าสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้น เพราะจีนเปิดประเทศหรือเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเงินเฟ้อมันอาจจะกลับขึ้นมาพุ่งอีก นะครับแล้วถ้าเราไปมัวมุ่งแต่ว่าเงินเฟ้อจะลงดอกเบี้ยจะลง หรือดอกเบี้ยจะทรงตัวเราอาจจะ ติดดอยอยู่ด้านบนนะครับระมัดระวังนิดนึง นะครับเพราะว่าพอสมมติว่าผิดคาดเงินเฟ้อกลับมาพุ่งใหม่เนี่ยสินทรัพย์มันจะเทลงมานะครับเพราะว่าเฟดเขาก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือค้างดอกเบี้ยด้านบนนานๆแน่นอน นะครับฉะนั้นจุดนี้น่าสนใจฉะนั้นผมมองว่าวันนี้อย่าคาดหวังกับตัวเงินเฟ้อมากนักว่าจะออกมาลงแล้วทองสินทรัพย์ต่างๆจะพุ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของข้อมูล นะครับตัวของข้อมูลนะครับก็เดี๋ยวเราดูในเชิงของเทคนิคนิดนึงนะครับตัวของเทคนิคนิดนึง นะครับอ่ะ นะครับอันนี้ก็คือกราฟเทคนิคนะครับกราฟเทคนิคก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า รอบนี้นะฮะอันนี้ผมให้ดูภาพใหญ่นิดนึงนี่ภาพใหญ่ weekly นะครับ ภาพราย weekly เนี่ยตอนนี้นะครับราคาเนี่ยมันกำลังเข้าใกล้จุดเนี่ยทดสอบบริเวณแนวต้านด้านบนนะเนี่ยก้อนเนี้ยเห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยก้อนเนี้ยนะครับประมาณ 1,880 ถึง 1,890 เหรียญ ตอนนี้เรากำลังทดสอบหัวนี้อยู่นะ ตอนนั้นใครมาซื้อตรงนี้เก็งกำไรตอนนี้เรามาระวังนะครับเรามาระวังผมเตือนมาตั้งแต่ ครั้งที่แล้วแล้วคือ อาจจะขึ้นต่อก็ได้ครับแต่ ผมมองว่าrisk reward ratio มันเริ่ม ลดน้อยลงนะครับตรงนี้ถ้าเรามาซื้อมันเหมือน แทง5บาทจ่ายบาทเดียวนะครับฉะนั้นความเสี่ยงสูงต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวัง ทีนี้ถ้าเรามาดูใน time frame ที่สั้นลงนะครับผมให้ดู time frame สักชั่วโมง4ชั่วโมงนะอันนี้ดูสัก4ชั่วโมง นะครับก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยระยะสั้นนะครับก็คือราคาเริ่มขึ้นไปฮะก็ยังขึ้นอยู่นะ 2-3 วันนี้ นะฮะตามตัวของ S&P 500นะครับแต่ก็ติดๆนะตอนนี้อยู่ที่1882แต่จุดที่ให้ผมให้ดูครับคือตัวของ RSI เนี่ยมันเริ่มเห็นไหมฮะ มันเริ่มแฟดลง มันแฟดลงเรื่อยๆนะ มันแฟดลงเรื่อยๆคือกดต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆแต่ราคามันก็ยังซิกแซกอยู่ด้านบนดังนั้นแสดงว่าตลาดรอฮะ ตลาดรอถ้าคืนนี้ Big Money มันไม่เข้าแล้วเปลี่ยนใจมาเป็นขายระมัดระวังนะครับแนวรับสำคัญคือที่ผมให้ไว้ที่186 1861นะครับ1860ตอนนี้1880ใช่ไหมฮะก็ downside 20เหรียญแนวรับถัดไปครับก็คือประมาณ 1,840 นะครับก็คือ downside ก็มา40เหรียญตรงนี้20นะตรงนี้40ถามว่าขึ้นไปได้ไหมก็ขึ้นไปได้ฮะ ฉะนั้น upside ข้างบนก็อยู่ 1,900 ประมาณ1895 1,900 ก็20ดังนั้นคนเล่นตรงนี้จะสังเกตนะ upside 20 downside 20ถึง40ก็ downside ก็บวกไปประมาณ60เหรียญ นะครับดังนั้นผมว่าระมัดระวังนะถ้าใครจะเข้าบริเวณนี้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับราคาทองคำนะครับผมยังมองเป็น มีโอกาสปรับตัวย่อมากกว่าที่จะขึ้นต่อนะครับแต่อาจจะผิดก็ได้ครับคืนนี้นะครับส่วนราคาน้ำมันดิบเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยประเด็นสำคัญคือตอนนี้มันเริ่มที่จะไม่ทำโลใหม่ นี่เห็นไหมไอไซไม่ทำโลใหม่ นี่นะครับยกตูดขึ้นมาฉะนั้นตอนนี้เหลือแต่หัวเดียวครับคือ80แล้วตอนนี้สัญญาณโดยภาพรวมราคาน้ำมันดิบเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะลง นะครับมีแรงซื้อขึ้นมาฉะนั้นผมว่าจริงๆแบบ fundamental สำคัญคือจีนเปิดประเทศนะถ้าเขาเปิดปริมาณการใช้น้ำมันเขาเพิ่มขึ้นครับดังนั้นราคาน้ำมันก็อาจจะไม่ลงก็ได้นะครับแล้วอาจจะเลี้ยงขึ้นไปด้านบนแต่ตอนนี้กรอบราคาน้ำมันดิบจะอยู่ที่ประมาณสัก 71จนถึง 80 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมไปดู NASDAQ ครับ NASDAQ นี่น่าสนใจมากนะครับเพราะ NASDAQ เนี่ยประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมามันฟื้นขึ้นมาเร็ว นะครับแล้วตอนนี้ NASDAQ เนี่ยมันกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญฮะคือโซนบริเวณประมาณ 11,500 เนี่ย นะครับตรงนี้ จะสังเกตนะครับตรงนี้ก็คือนี่เห็นไหมฮะ โลเดิมตอนที่มันหลุดลงมานะฮะ โลของมันที่มันหลุดลงมาฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับจุดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จุดข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะก็คือมัน เดี๋ยวผมลบใหม่เดี๋ยวดูแล้วสับสนอ่ะนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับนี่เห็นไหมฮะมันลงมาขึ้นมาทดสอบเลยนะครับ11,500เพราะว่าตรงนี้น่ากลัวนะถ้าผ่านไปไม่ได้ นะครับมีโอกาสลงได้ลงก็แรงลงก็ลงแรงนะครับสำหรับตัว NASDAQ นะครับตอนนี้กรอบของมันแกว่งอยู่ประมาณ 300-500 จุดนะครับก็แนวรับข้างล่างก็จะอยู่ที่โซนประมาณสัก 11,100 นะครับ ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับสินทรัพย์ต่างๆวันนี้ขึ้นมาก็น่าจะเร็วและแรงจนผมก็น่าจะประหลาดใจนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ MTS Market Beat ก็เดี๋ยวคงต้องรอลุ้นตัว CPI คืนนี้นะครับประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับถ้าออกมาแล้ว ออกมาดีก็ผมเชื่อว่าตลาดขึ้นไปเยอะครับน่าจะรับรู้ข่าวไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็จะตลาดจะไปลุ้นวันที่เฟดประชุมวันที่1 กุมภาพันธ์แต่ถ้าออกมาแล้วผิดคาดหรือตลาดเกิดมองว่า ออกมาแล้วไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับมีโอกาสโดนขายนะครับอย่างนั้นระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะ sell on fact ได้ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะครับขอให้โชคดีในการลงทุนสวัสดีครับ